สบายดีทุกคนสบายดีอัน ตอนนี้ข้อยก็อยู่บ้านนาปะคาทุกคนฮอดสิมาอัน หากินเนาะมามาซีนางเล่าแล้วก็หากินเพิ่นบ่กินอยู่บ้านเวงพู้นนะเพราะว่าอยู่พุ่นน่ะมีจักบ่อนหาทุกคนแบบวันนี้มีแบบอันบ่อนซีนางเล่าเพิ่นทำมีจักบ่อนหามีจักป่าบันอันนี้ก็มากับสเปงสเปงก็อยู่อันผิงแดดอยู่เพราะว่ามาพี่น่ะแฮ่งเต็กอันหนาวกว่าเก่าทุกคนแบบหนาวกว่าอยู่อันหนาวกว่าอยู่บ้านเวงทุกคนแล้วก็ลมพร้อมอยู่พี่นะแบบลมแรงลมแรงกว่าอยู่บ้านเวงอีกอยู่อยู่บ้านเวงนะคือแบบมีมีลมไปเลยมาพี่แบบลมโคตรแรงแล้วก็หนาวแรงจนเส้นป่ะเดี๋ยวขอตัวออกหน้าก่อนย้านอันย้านมันค่ำทุกคนเพราะว่านี่ก็มันเฮามาแต่บ้านก็เท่าเลยก็สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วเราออกมาแต่บ้านก็เดี๋ยวขอตัวออกหน้าก่อนทุกคนไปพ้อกันตอนเฮาออกหน้าทุกคน <laughs> หนาวแรงตอนนี้ก็ฮอด <laughs> โอ๊ยผมมาป้าตอนนี้เราก็ฮอดหน้าแล้วทุกคนมาฮอดแล้วก็หาเอามาอันนั้นเลยมากระทันทุกคนออกมามาฮอดหน้าแล้วก็ยังเห็นอีโพอีเมะเนาะเด้เด้อีโพมันเพิ่นกำลังย่างออกมาแต่ไห้บ่หนาวแรงทุกคนแบบลมแรงวันนี้เรามาฮอดหน้าเราก็สิเฮาไปหาสีสารสีนางเล่าทุกคนหาหาของกินเพราะว่าต้องฟ้าวยามมันค่ำแบบยามมันค่ำทางมือเรานะเพราะมันนี่มันก็หนาวเด้คันสมมุติเรามันค่ำก็คือได้นอนพี่ทุกคนยามมันมือบ่ได้เนาะมันหนาวเราก็เบี้ยมือตอนค่ำมันหนาวเด้ก็ซื้อนมให้พวกอีกสองสองอันสองปอกซื้อเพื่อมากินกับข้าวมากินกับข้าวอืมมาทันกับทันละสุน้อยๆอะกกมันก็น้อยๆอืมอืมยังเห็นอีเมะทุกคนเห็นแต่อีโพนี่ทุกคนอีโพก็มาแล้วอีเมะเด้อพ่ออ๋ออีเมะอยู่ไห
นี่ทุกคนที่โผออกมา
อืม
โพจะมาใช่โพให้นะสาวผู้บอก
ซื้อมาอีโพเอ้ยหาซื้อนมมาเจ้า <laughs> อีจักเนี่ยจะซื้อนมก็ยังมีเงิน
เฮ้ยมาที่
โอ้ยมีเงิน <laughs>
มีเพื่อจะกองน่ะ
เนี่ยซื้อมาขายแน่
อ้าว
ไปเลยถงโหยังมือละ
ซื้อมาเถอะไปเดินโอ้โถแห่
คนละป่องแต่คนซื้อน่ะฉันเองฉันเองที่ซื้อ
หากบ่ หากว่าจะมาลักมาโถแห่กินมากินได้นะ
วะเอาซื้อแต่มันเอาน้ำน้ำป่องเข้าไป
<laughs>
เอาซื้อมาสองป่อง
อ้าวเงินคะอันนั้นดิ
ขายไปเลย
ก็เอาเสื้อนี่เลย
อืม
มากินน้ำโถแห่
อืมทูแห่ยังหลายอยู่พวกอยู่ไห้นะพวก
โอ้นี่ พี่เลยนี่ออนบ่พ
อืม
เครื่องดำๆนี่นะ
หัวผู้ต้มหัวเม่นต้ม
อ๋อ เหม็น
มันชุกแล้วนะพวกเนาะ
อืม
เอามือขายบ่อยนะพวก
อืมเห็นจะขายปะ
ขายก็ได้
ยังหลายบ่อยู่ไห้นะ
อืม
กดมันแล้วพวก
ยังนะของธรรมะ
อ๋อถ้าน้าสาวมากมันยังกลนะ
เออ
แม่อยู่ไทยบ่
มามา
มันมาซีนางเรา
อ๋อจะมาหาสิสารที่นางเล่านะ
คือมีเฮาไปจ้ะ
หากก็มาฮอดกันเอง
หากะฮอด
เออ <laughs>
<laughs> คันค้ำหักกันนอนเพีย
เออ
หนาวเลย
นอนของจืมไหมวะ
หนาว นอนเหินหมดเลยเอาลุงจิ้มก็มาไปนะ
นอนเด้อพี่ละ ตัวแห่ทุกคน
อ๋อนอนป่านไหนอยู่
เออพ่อเห็นรถจอดอยู่ให้แม่บอกรถลุงจืมนะ
รถไทยได้
รู้จัก
เออ
รถจักรก็มี
บอลอันนั้นบอลหางอ่ะดิ
อืม
ออยเลย
อ่าทุกคนโหเหม็นเหม็นเป็นอันนั้นเหม็นอิดมันเป็นสีอิดบ่เหม็นค้างจักที
อืมมันเขา
เห ม็นค้างเอาต้มเอาทุกคนแซ่บอืมผมลมพัดผม
อืม เดี๋ยวเอาไปเอา
คือแห่นะบ่
อะไรโหเม็ดนี่นะมันก็ให้อยู่พ้น
อืม เอามกกินยำๆหนาวๆมือมือแรกแล้วก็ดังไฟแล้วก็มกเหม็นนี่กินน้ำ
ค่ะ
โอ้
แซ่บนี่ทุกคนเนื้อมัน
อืมทำเชื่อเพื่อก่อน
เยอะนี่จับจังน้ำแข็งเย็นสบาย
อืม อีเมะก็มาแล้วทุกคน
ข้างในเป็นสีสีโมง
นี่ทุกคนอีเมะก็มาเอามาแล้ว
เดี๋ยวไปบ้านหา
กระสอบพี่ละแม่
การ
<laughs> อุ้ย
การ
ดังเหล่า
เล่าคุณเท่
ซื้อนมมาเถอะ
ได้เพิ่มมากี่แรกนี่นะ
เขาซื้อนมมาเถอะสองกล่อง
อือ
ในพระได้มาเท่นี่แหละนะ
<laughs> เราตัวแห้งนี่มากินแรกแกนั่งเล่าว่ามูแรง
ไม่ได้มาเถอะ
เดี๋ยว
มือเปิ้ลมา
อืม
เล่า
อืม
กดกระปู
มันกระปู
หรือ
อืมขายไว้ใช่ไหม
เยอะนะ
ไปยืนเอาเข้าตลาด
เห็น อืมสารตลาดวันอาทิตย์มื้ออื่นเช้าเนาะ
อืมมานอนพี่บ่มือบ่
อืม ขั้นค้ำกับว่านอนพี่
ยกมือตายแล้วนะ
<laughs> นี่ทุกคน
หนาวนี่
อันนี้คือสารตอนเฮาเฮาดงเฮาป่าแบบ
หนาวเลยเหรอ
เธอที่หนึ่งน่ะไปสี่สารแบบโคตรคักเลยสี่สารนะ
สารแก้ไปขาดกะ
คัดบ่แม่
นางคักอะไรนะ
เออ นางสมอกไม่ได้
แม่
<laughs>
เป็นเป็นอะไรล่ะ
เป็นพญานาค
พญานาคอะ
<laughs> เนี่ยเป็นพญานาค
ขาดพอดีหนาวนี้ก็เจ็บเจ็บหอดแข้งหอดขาพี่
ไอ้แล้วเขายังเก็บ
อืม อันนี้ล่ะ
ตัวเฮกับท่านแก้นะ
หนาว
อีน้อยโชว์ชื่อบ่อีนายโชว์ชื่อบ่
เออ
คือมันเห็นด้วยใช่ไหม
คือ โทษกับอีแม่บูนะ
มือนะ
อะไรมาเปิดเหรอหรือไปละเอามามืออื่นเนี่ยทันทีละมือ
แม่ก็คืออันแชทถามน้าสาวว่าน้าสาวมาแล้วบ่
นางเล่าทุกคน
กินมาดูแห่ <laughs> มือบนึงจับกล้อง
ไม่มาสิอันนี้แหละ
ทั้งยาแกะทั้งยาถ่ายคลิป
แล้วก็มือ
เพื่อไปหาไปชี้ซะ
มืออื่นก็เข้าหากะหอด
หากก็มาฮอดก็นี่ มื้ออื่นเพิ่นยังออกมาสิ
มืออื่นมันยังลงมา
ค่ำแล้วเนาะ อืมแซ่บบ่ถั่วแห่แก่นะ
หนาว
ก็กินได้
หนาวไม่ปีไม่ชาติกะที่และผลปีนานี่กะ
อาบน้ำได้อยู่บ่ได้มื้อแลง
พัดหนาวนะ หนาวแห้งๆนะลูกฝนตกแห้งบ่แม่
โอ้
อืม
หนาวแห้มกระตกแห้มหนาวเอามือกระตกเอามือแหละอันนี้เอามือสิบเอ็ดสิบสองบ่
นี่เมื่อเลยอ่ะ
โย หนาวปะนี้
ไปทางกลับมา
น่าเอาอันนั้นให้ได้พกอันนั้น
เนี่ยจิเมน
พกอันนี้นี่ ชื่อรถทัน
อืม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 
อื้อผมกะจะกินผมเฮานำล่ะ
อันน่ะไหมก็น้ำก็คูด
อื้อฮือ
ขูดหน่อยอ่ะ
มีแต่แนวเป็นนะแม่
เนาะไม่จ้ะเรียกขูดมัน
เนาะ
มันคือ
โอ้อันนี้นะขั้นอันนี้อันนี้นะน้ำ นั้นคูดมันเข้าดงนี่แหละ
อือ
หนาวแล้ว
เองก็ไม่ได้ปิดตะกุดชีวิตของเมากระโตนี่เลย
ชื่อครีมอันเฮาก็ได้เงินก่อนเฮาซื้อเลขก่อนแม่เฮายังซื้อครีมทาผิวให้เจ้าทา
มือก็ยังเย็น
<laughs> ได้เงินก่อนซื้อเลขก่อน
มากินนะ
คือบ่อเลี้ยงงูนี่นะ
มีถืออุ้ยแม่เฮาน่ะมื้อแล้วมื้อแล้วเฮาก็ซื้อเลขงูแล้วก็มีถือบางงวดหน้าอีกเลขงูอ้ออย่าหายมีนำเด้เฮาเว้า
มีมีเพื่อตื้อ เออบ่ได้เด้อเด็กน้อยซื้อเหล็กซื้อลากเด้
เดี๋ยวกูก็พัน พันเห็นยา
<laughs> ซื้อ
อ
คู่
งูออกควายแล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นอีบ่เลขอันเลขอ้อแม่นบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วก็เลขงูอ้อ
นี่มีอยู่อันแก
มากินนำ
แล้วไปซื้อเล็กนาคบอกอ้อเล็กงูพันเห็นยาคู่ซื้อเล็กนาค
อืม มื้อเลขงูอ้อเฮาอย่าหายมีนำเด้
หมากกับงูคือเดียว
พอพวกโทษจะถือเลยถือห้าพัน ไปว่าเล็กงูนะ
เออ อย่าหายเด้เฮาอย่าหายมีนำเฮาซื้อปองห้าพันบ่มีได้
เม็ดเลยขนาดเรา
ถูกแม่แดก
มันจะขึ้นด่านอีบ่
หนาวเลย
หนาว <laughs>
เดี๋ยวมันย่าหนาวเลยมันจะกระโหล
อย่าหนาวพู้นแล้วยังขึ้น
ได้กระโหลกะ
ถือมันมีได้กับเย็นนักโตเลย
แม่ แล้วพอมึงมาพ่อแม่มึงซื้อมาอีน่ะไม่ได้
จักแนวเลอ ข้าวสารอยู่บ่
มากระโหลขึ้น ต่างหกสิบว่ะ พวกชวนเรา
เห็นหลายโอ้
แม่นคนคนเธอสาลาลาวก็เอ็ดขึ้นบ่
หกสิบ
ห้าสิบก็ได้เนาะ
เดือนนี้แก
สิบธรรมดาชามสิบหุ่นสี่สิบ
อืม
อันนี้ล่ะ
ขึ้นหกสิบ
บ่สอดมาบ้านบ่หากะเมือบ้านนี่แม่นบ่
มาว่านนี่มือมันชื่อนะมือเอาไม่เป็นบางคนเห็น
อืม แม่นคือว่าวานนี้เราไปเห็นว่าสอดเนาะ
คือนั่นมา
อันนี้มันแก
เห็นอะไรมันมาเอาไม่มันมาเมื่อคำฮะนะ
อืม
แม่ยังเงินก็นี่ว่าเป็นมาว่านเนี่ย
อะเมะสิมากินแล้วเรากินบ่ล่ะ <laughs> เรากินอันหนึ่งฮึ
โอนก็ไม่ได้มาก
อิพลากอ้อละไปเฮ็ดงานละ
ไปเฮ็ดงานล่ะ
งานไปเลย
จักอยู่ถอนเนาะ อือ
อ้อแต่เพจละ
สงสัยจะกินข้าวอยู่นี่
น้ำใจทั้งหมด
เออใส่มาบ้านบ่
มาเด้อ
เออใส่นะ
มาบ้านนี้
ห้านั่นแหละ
เออเราเห็นคือว่ากันตอนมาเราก็กลายเห็นอยู่เห็นอยู่เฮือนท่านกลายมานะกะ
มีในลงมาเชื่อกูจะถือได้ ในมาเชื่อกูจะถือได้เป็นมาบานนะ ก่อน
อีเวปลูกหอยมา
มาทุทุเลน
ทุเรศ มะเงาะทุเรศ ทุเรศมะเงาะ เขาจะได้กินน้ำแล้วสะ
ก็ได้กินแล้ว
มันเป็นมากินทุเรศ
ฮะน่ะนั่นน่ะลืม
ป้ามือมีได้ผู้สาวเอามาได้กะ
อ่ะบอกเอาถือนะ
มันคำละ
อืม ไอ้เฮ้ยถ้าถือก็ได้เนี่ย
ฮะ
มาพายก็ได้ก็อย่างนะ
บ่ไฟก็ได้ก็อยาก
อืมเขาถือก็ได้สะกระถงเนี่ยพายก็ได้
อ่าเอาถุงนี่แหละ
มา เดี๋ยวพาย
น่ะจะตาข้าหนังน่ะ
ไป เพื่อนเที่ยวกับชิเตรียมตัวมือทุกคน
หนาวปะนี่
อีพวกอีเมกกำลังมือไป
มื้ออื่น มื้ออื่นเขาจะมือมาสินางเรา
<laughs> อุ้ยหนักเติมได้อันนี้นะ อีเมกปะ <laughs> ถือมือเครื่องยุกตารถกับเต็มกระตารถ
มื้อนี้เฮามือก่อนเลย
<laughs> ไปปะ
เฮามือคนทุกคนเฮาถืออยู่
เอาไว้เถอะหน้าถงนี่มาเสิร์ชนี่
เห็นพวกเมียมือมือคอยนะเป็น
ไปทุกคนขอตัวมือก่อนวันนี้มาอ้อหน้ากะไม่ได้เพื่อเลย
มือ
มาฮอดแล้วก็มือ
เอาแม่
เฮาสิมือกินข้าวแรกอยู่อันเฮือนนี่พวกอีเมแล้วก็เฮาสินอนดินอนพี่มื้อแรกนี่ก็ทุกคนไม่ได้มือเพราะว่า
มือเอาเอา
มันอันมันหนาวเนาะก็เลยวิมือนะเพราะว่าหึงๆเฮาก็ได้มานอนได้มาปีเนาะ นี่ก็ไปวันเสาร์อาทิตย์ฮอนไปวันพักก็เยอะมาอยู่พี่แน่ ไปบางคืนได้มาเทื่อนึงไม่ได้มานอนพี่แต่หึงละ ไปทุกคนขอตัวมือก่อน ไปเจอเดี๋ยววัดฮอดเฮยพุ่นละมื้อหามื้อแรกนี่กะมื้อแล้วก็หาไอ้กินกินข้าวแรง นี่ทุกคนเฮาก็กำลังมือนี่แหละทางมือให้มือหน้ากะ มีดินทรายมีพื้นแน่ ที่พูดถึง อีพวกก็หยุดไปก่อนเนาะ แบบ อีพวกก็เลยแบบเท่าเท่าแน่นะทุกคนแบบอายุเราก็หลายเติบอะไรแต่จะเขาเลยเนาะแต่เท่าแล้วนะแต่เราก็ยังแข็งแรงอยู่แบบโคตรเก่งเลยนะอีพวกของคอยนี่
ยังขับรถได้
เออเขารู้จักก็ยังได้อยู่เฮ็ดเวยังได้อยู่ แต่ก็ในใจก็แบบมีให้เราเฮ็ดเนาะแต่ก็ว่าไม่ได้ผู้เฒ่าเนาะ เรายังเฮ็ดเวอันดำไห้ดำหน้าเกี่ยวข้าวได้อยู่ปกติ กนมันกนมันกนเพิ่นก็ได้ โคตรเก่งเลย ขับรถจักรก็ได้
ไม่เอารถ พูดแล้วพูดเป็นล้านนะ
<laughs> พูดไปหลายกินญี่ปุ่น ตอนนี้ก็จะฮอดบ้านอันบ้านฮ้างแล้วทุกคนฮอดบ้านแบบบ้านตาเก่านะบ้านเขาเขาอยู่ตาเก่า เอิ้นบ้านฮ้างตาเก่าแต่นี่เขาย้ายขึ้นไปอยู่อันเทิงพุ่นละ ขึ้นไปอยู่บ้านใหม่เออจะเอิ้นบ้านบ้านนาปะค่าพุ่นเลยละ <sighs> เย็น ขับตามหลังบีมือ กินขี้ฝุ่นกินขี้ฝุ่นบ่นำทาง แต่ก็ยังดีเนาะที่เราซื้อข้าวอีป้าทุกคน นี่ทุกคนโอ๊ยตอนนี้เราก็มาฮอดเฮินแล้วเฮินก็ฮอดเฮิงหึงเติบแล้วเนาะตอนนี้ก็อีมีเพิ่นก็ดังไฟฮึบพิงทุกคนเพราะว่ามันหนาวแห้งแต่ถ้าถ้าละนึ่งข้าวเพราะว่าเราหากะมาเข้ามาฮอดมาแต่นาแล้วเราก็มาเข้าอืมทุกคนมือแบบมือจะเป็นแบบแข็งแรงคือเรามือเราแช่อั่นแช่ตู้เย็นนี่ทุกคนอืมอุ่นทันทีอาบน้ำได้เยอะได้มื้อแลงนี้เนาะ <sighs> ยามหนาวแล้วอุกอั่งทุกคนกินข้าวก็เบี้ยค่อยล้างมือพอกินข้าวคืนนี้ค่อยล้างมือข้างหนึ่งล้างเท่าบางอันเบิ่งค่อยจะจกข้าวอะไรข้างหนึ่งค่อยก็บ่ล้าง
อืม
หนาวบัดนี้
เป็กในแม่น้ำอาบน่ะ
อ่าจักหน่อยก่อนกินเมี่ยงมาถั่วแห่ก่อนเย็นหนาวเย็น
นี่นี่นี่คืนแห้งว่าลมบ้านผล
มีแห้งได้คือว่ามีมีลมบ่เลยอยู่ทางพุ่นน่ะ
อ๋อเย็น
เย็นห่มผ้าสามผืนก็บ่อุ่นปานเลย
เดี๋ยวนี้ก็ช้อนยาก็ห่มพนักอีกคืนน่ะ
อืม <laughs> ห่มผ้าสามผืนยังเย็นอยู่อืมทุกคน <laughs> ปะกะแตะแขนกัดขากะแตะแขนกะ <laughs> แขนก็เริ่มละเริ่มจะเป็นพญานาคละดังไฟแล้วไคแน่โอ๊ยๆบางเทื่อก็คิดคิดอยากฮุบเตาไฟขึ้นไปอันไว้อยู่แต่บ่นอนพู้นทุกคนมันเรื่องมันหนาวนะคันไปอยู่ประเทศที่แบบว่าหิมะตกแบบนี้จักหิมะตกนี่เนาะมันละส่ำเลยข้อยแม่นข้อยแบบซอกตายคาหั้นพร้อมจังกระด้างอยู่หั้นพร้อมขนาดส่ำนี้นี่ก็สิบ สิบเจ็ดองศาคือว่าสิบเจ็ดองศานี่ก็ยังเป็นแนวอื่นละทั้งลมทั้งลมแล้วก็เย็นทุกคนห่มผ้าสามผืนก็บ่อยู่คืนนี้ห่มผ้าสามผืนก็คือแบบยังยังแบบยังเย็นอยู่เล่นโทรศัพท์บ่ได้เลยคืนนี้มันหนาวมันเย็นแรงอาบน้ำก็ยากทุกคนวันนี้เราสิอั่นดังไฟอยู่นี่ติดแล้วก็เราสิอั่นต้มน้ำท่าให้พวกต้มน้ำให้พวกอาบมันหนาวต้องได้ต้มน้ำอาบ
แต่เฮาน่ะมีอาบ
<laughs> เฮานะเป้งก็ไม่เป้งน้ำได้ไม่ใหม่ก็มันก็อุ่น
แม่นหวะ
โดนนั่นเลยอ่ะ
หรือว่าเจ้าบ่อาบ
ไม่ฉันอาบน้ำคู่มื้อ
เข้ามื้อนี้บ่อาบ
มื้อนี้ไม่อาบมื้อนี้
ไว้ไว้
อุ้ยเอามันไม่อุ่นเท่าไหร่
มันอยู่ในกระพุ้ยนะจะบ่เห็นบ่
พร้อมล่ะ
ต้มน้ำให้พวกอาบทุกคน โอ้ยไก่นี่มันชนช่อเนาะทำมานึ่งนี่แล้วได้ ไฟกำลังลุกนี่
ปีงเลย
น้อยใหญ่มีชนใด
โอ้ทุกคน มือมาจนแดง
โดย เก็บมาเลยแล้ว
เออป่ะกินเมงผมบ่ได้เอาสิไปอัน
เออ
เอ็ดอันนั้นกินเมงมาด้วยแห่ทุกคน
ก่อนมาสิคำ
อืมกินเมงหลังจากที่เรากินเมงมาด้วยแห่ไปแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็หาให้กินเอ็ดเพื่อกินข้าวแล้วก็เข้านอนมันหนาว
นี่ทุกคนเขาคู่งานแล้วก็คือสะเทาะต่ำนี่
นี่นะนี่นะ
โคตรคือ
ซอยโฮจิคือแล้วก็ตำทุกคน
มาคิด
งาค่อยคู่แล้วแล้ว ให้เบิ่งอยู่คลิปค่อยแหละ <laughs>
ทุกคนเห็นวิธีการโค้งงานกันให้เบิ่งวิธีสเปกได้เลย
พวกก็ต้มปลา อืม
พวกต้มป่า
เอาไว้อัน ไว้กินมะนาว วันนี้ทุกคนฮอซิมาอันซอยหัวซิเคอร์ที่ทำการอัน ตำปนกับงาทุกคน ปนกับงาที่จะเป้งโค หัวซิเคอร์ทำกะล้างแล้วแล้วเนาะ
เชื่อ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 
ลานนะเฮ็ดกินเมงโคนะเฮ็ดกินแกต้มป่า อ่านกินแต่ส้มกินแต่เมง
พูดอะไรเยอะ โอ้ย
หอมจังเลย
หอมโคงาย
ก็จะกินขนมเลย
โอ้ย
ช่อยเยอะใช่เนาะ
เลยนะมาตำ
อยู่กันจนเนาะ ก็ได้รับไปโผอาบเราแล้วเหรอ
ห้องกะบิอาบกะ
ปลาก็ไม่ได้ใช้น้ำ ชัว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 มาเด้อปลาดีนะ หมอนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮิร์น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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮ้อน ฮ้อน
ไป น้ำอยู่มอหมดครึ่งนึง
นี่เลยน้ำละ ต้มปลา
หลายอยู่
ถึงมานิดหน่อย
เอามาสะโพกปลานะ
แล้วก็เอากิ้วหาย
อืม
นี่ก็ยิ่งมือนะเป็นเอาตลาดไปยิ่งตัวนี้ ขายก้อนนี้ได้แสนแปดพัน
อืม
เป็นเป็นราคาอยู่พูด
ไปยิ่ง ไปยิ่งเป็ดโตโลหกสิบ
ดูหกสิบบาท
กะโหลนั่นนะก็ได้ ยิ่งสิบโต โลสองอ่างนั่นนะ
เอาเสือกะโหลกมันลงอุ่นอันนั้นขึ้นป่านี่
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
มัน มันแบบ โห้ยนะมันมีแต่ก้อนหิน
ไปวันนี้เราสิมาตามทุกคน หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ใส่หัวซีเคิร์ฟแล้วแล้วก็ เราสิมาตาม
น้ำตาลนี่
เสิร์ฟตามที่มันมี
ขออนุญาตใส่
ตำตำกับตำซะเดียวกับสเปรย์เขาจะตำ ชอบโอ้ไก่ก็ขึ้นเหินเนาะ
ไก่นี่ก็ชอบ โอ้
จักน้อยจักหลายต้องมาคิดเลย
โอ้ยเรื่องนี้ก็คือ
เอาแบบเผ็ด
เผ็ดๆแซ่บๆเลยบ่
เอ๊ะจำมูจะไม่ได้
พอแล้วมั้ง
ไม่ได้น้ำตาลใช่เนาะ
มันจะคือมันกับเผ็ดแต่มันหืน
โอเค
นะ
ไม่มีอยู่วะพวก อยู่
โอ้เอาสิยังไง ไม่เยอะ
พอแล้วเนาะ
มันไม่ได้ใช้ ตายเยอะชิคน้อยสิ
แป้งหนู เฮ้ยสิซื้อเด้นะปะนี่
โอ้โห
โคคาโงโคงา มาลาซาแซ่โลลาบาเซโจ
นี่ทุกคน
ไอ้ที่ห่อน้อยห่อละพันสองพัน
อันนี้ก็คือโคงา หอมเลยทุกคน
ย่าหนาวเพื่ออย่าไปสิ
หอม ไม่ได้กินโคงาแต่หึงเลย
โอ้ห้า
โคงา
โคงา
อยู่ดีมาพูด
โคงาค่ะงู
โคงาโคงา
หอมเลย เอ็นี่
จะจืดเด้
ตำจุบเจอได้มันเละๆแล้วก็ เขาหอมพักบุ้งชื่อ
นี่ทุกคนตำแล้วล่ะ นี่คือหน้าตาอันนั้นเองของเรา
ช่วยให้อยู่
แต่แซ่บทุกคนตัวจริงมันนะมันไม่ได้อันนั้นได้ แบบมันมืดแล้วมันก็แบบเบี้ยแจ้งพอเราเห็นกัน นี่สีกระบาทั่วแห่ทุกคน อืมแซ่บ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  อืม
พัดเอาละโคกเนี่ยเต้
เอ๊ะ ฮะ
มามาทุกคน
พัดเอาเร็ว
พัดเอาละโคกนะ
พัดเอาละให้ให้หลัง
กินเมี่ยงแห้งแซ่บๆทุกคนตอนนี้ก็ครับหกโมงละ
หกโมงแล้วบ่นี่
หกโมงอะไร
หกโมงยัง
ยามีแต่ได้เคารพธงชาติซ้ำอยู่ หกโมงเดี๋ยวว่าธงชาติ
แปดโมงแล้วว่ะ
อันนี้หน่วยแก่มันถูก
อืมเขาอ้อนละ
โชว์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 
หวาน
กินเมี่ยงสำคัญทุกคน มาเดี๋ยวพวก
แม่มาแล้วแม่
นี่ก็ตัดกระไผ่ไปได้เลย นี่ทุกคน
หวานอ้อนน้อย
อืม แบบ เย็นเนาะ
สบายอยู่นี่นะ
เป็นข้าว อยู่ข้าวทุกคน
สูตรมันเกิดผู้ชายไม่ได้ด่าทั้งเม็ด
อืม
เดี๋ยวนี้เม็ดอาจจะตูแล้ว
แบบ
อิ่มไส้ อิ่มเลยจะเกิดมาอิ่มขึ้นมา
โชว์โชว์โชว์ โว้ย
ข้าวติดปะ ไก่ก็ขึ้นมาทอดส่วนด้วย
อืม เหยียบหม้อต้มปลาแหละ
เหยียบใจเย็น
เนาะคนอื่นเขา
ชื่อว่าเขาเย็นจ้ะ
เชื่อไปเลยจ้ะ
ชื่อนี่แหละเนาะ
วิ่งกินแล้วบอก
กินเถอะเอาเขา
อืม
เย็นจะกินข้าวเขา
เป็นนอนแบบ หวาน
โอ้ย
อ่อนน้อยแบบ
แบบทุกคนแบบมันๆแบบ มันอันง่ายทุกคนโคตรง่ายมันกินแล้วก็
อร่อย
แซ่บๆมัน
แต่บาออนอยู่ทาง
ๆทางนี้การกินอ้อนนี่การกินเมี่ยง ทุกคนมันแหกอะ สามนึง อีพวกอีเมปิดมาขาย <laughs> เอามากิน มากินก่อนละ ไปขายตลาดมื้ออื่นเช้าทุกคนตลาดวันอาทิตย์ ตอนนี้เรากินเมี่ยงมะถั่วแห่อิ่มแล้วทุกคนกินกับข้าวแบบแล้วข้าวเลยไปกินข้าวแรกเลยกินข้าวเมี่ยงมะถั่วแห่กินข้าวกับเมี่ยงถั่วแห่แล้วก็แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนไปพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย